เอาสวัสดีครับดู สวัสดีครับก็จะไปใส่มือนี่
สวัสดีประกันครับ
สวนมะกัดอยู่ใส่
ไม่รู้คือกันครับ
<laughs> อยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหนก่อน
ไม่เตี้ยนครับ
บ้านห้วยเทียนเนาะอำเภอปากชมจังหวัดเลย มื้อนี้เฮาสิเข้าไปใน ป่าแม่นเนาะ
ครับ
เข้าไปในป่าไปหาอยู่น้ำลำห้วยเนาะ
ครับ
โอเคครับไปลุยกันครับ มอไซค์สองล้อ
ตัวไรคือแน่ รอด
เราจะข้ามภูเขาไปประมาณ แปดกิโลเมตรครับ ไปกับเจ้าป้อ ทางเข้าวัดถ้ำผาจันไดครับ สามกิโล บรรยากาศสุดๆ อ๋อนี่นี่นี่มองปองพวกเผานี่ไหม พอเจ้ามามี่ เราจะเยี่ยมแหล่งนี้ก่อนนะครับ แหล่งใกล้บ้าน ขนาดใกล้บ้านก็ต้องออกมาสามกิโลแล้ว สำรวจแหล่งแรกครับตามคำบอกเราเพิ่นบอกว่า พวกบกเผานี่แหละมีพะนะ แต่ว่ามันสิลงหม่องใดเสียดิ เฮาย่างลงไปเบิ่งพื้นที่น้ำ ในหน้าก่อนเอาเจ้าก้อได้แล้วแต้มแรก ไอ้ สวยปะ
ไป
ตัวผู้นะครับนี่ ลมมั่วปะ
ครับ ล้างมือ ได้มาก
สวยเลยสวยเลยนี่แล้วว่ามันออกหูเลย โอ้เขียวมรกตเลย มีตัวบักงี้ บูแรงนี่คักว่ากว่า โอ้ มันแต่ว่า โอ้ เท่ากว่าไหมหางพวกว่ากว่ามึงดูป๊อดคือตัวใหญ่เถอะวะ
ย้ำกับประมาท
ปึ๊บเบิ่งเบิ่งหางดูพี่เบิ่ง อืม
โอ้โหแห้งหลายแฮะ
อือ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ครับ แถว ป๊าดกว่าคือตัวใหญ่แต่กว่า นี่
โอ้
ป๊าดใส่ประกัดไป โคตรใหญ่ โอ้ ขันเห็นว่าได้ว่ารุ่นนี้ละเบิดเลย
เนียน
หนาตึกเลยวะ นี่ จะสวยไหมตัวนี้ลองดู ฮ่าฮ่า สีเถอะ โอ้โห โตทา ตัวนี้ แต่ฟอร์มนี่ได้มาสามตัวแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยตัวน้อง
ได้อีกแล้วปะ โอ้หางหางว่าพวก หางกลม แต่ว่าหางสันนี่สวยเลย <laughs> มันแต่ว่า เอามาร่วมกัน ผลงานไหมแหลกเจ้าก้อมือนี่เป็นไง
ยาครับ อืมเขียวตัวใหญ่ครับ
เป็นไง ทั้งลุยทั้งบอดไหมเนาะ
ครับ
บรรยากาศ นี่เป็นแหล่งแหลกครับ ก็ห่างจากบ้าน ลำธารน้ำใส ถึกใจก้อแล้วครับวันนี้ จบต่อครับไปลุยกันที่ไม้ที่สองครับ ไม้เมื่อกี้เป็นไม้ที่ เขาไม่เคยมาด้วยครับ ไปแวะเบิ่งซื้อแต่ว่าได้ปลา สี่กิโลครับครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ครับเขาต้องขึ้นเขาไป ครับข้ามภูเขา ถือดีๆนะก่อนเด้อ นี่ครับ กันสั้นบ่ต้องเลยมือนี่มือ สดๆเลยมือสั่นเอง ขึ้นภูไปครับ นี่ครับบรรยากาศข้างล่างแถวนี้ไอ้ว่ามีกันเนี่ย
นี่หลายเลยอ่ะ
ฮะ
หลายเลย
เคยหาหรอบ่
อ่าทำ
บ่
งาน
อยู่หม่องไหน หม่องลำธารนะบ่
ไอ
ครับหนทาง เอาเป็นว่าเดี๋ยวขับรถก่อน <laughs> เสียวต้องที่จะต้องข้ามลำธารอีกหนึ่งหม่องครับ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ความสวยงาม ครับ น้ำกับคนยังจะไหล ลำธาร ชี้ยาว บอกแรงเลยครับผู้ใดสิมาก็มาโลด บ้านห้วยเทียนครับ <laughs> ผู้ใดสิมาก็มาโลดบอกว่า <laughs> เลิกบ้านนี่ ไปเรื่อยๆเลย ผู้ใดว่าเคยมาก็สิไกลยังน้อยแต่ว่าผมมาแล้วสองรอบครับ ไม้นี่ไปลุ้นกัน ครับโอ้ขามลำท่านก็ <laughs> หาสอนปลาครับไอ้ หายังครับ ว่าลงไหมก็ <laughs> ยังคำ ยังยังไปลงเว้ย <laughs> เดี๋ยวกินแล้วกินยังไงวะ ว่าขามลำธารมาแล้วก็ เจอภูเขาอีกคือเก่าครับ ภาพซ่อน ไอ้ ว่า เออในป่าข้าวโพดครับมัน ไปดวงระบาดเนาะ มีขี้ตมแล้ว เออ ไทบ้านเฮาบ่ก็เอามัน ซื้อหยัง บ่ บ่ <laughs> โอ้เขาลูกนี่ ก็ <laughs> ก็ลงก่อน <laughs> สูงคัก ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งย่างมาตัว สูงคัก เออ ลงเขาลูกนี้ก็หัวแล้วก็มาเหรอ อ๋อใครจะคิดครับ ในป่าในเขา มันจะมีปลากัด เอาไปอย่างเดียว หอดไปหมายสอง
หมดนะครับ
มองได้มองได้
บูน
ไปเฮายางน้ำละ วันนี้มากับพานเกาะ นักล่าตัว ที่เด็ดของห้วยเทียน อยู่บ้านก็เรียนตะเกียมแม่นวะ อ่าครับ ทางขามครับลำธาร นี่ ข้างหน้าเขาอาจจะมีอีกครับต้องไปสำรวจเบิ้ง ข้างบนพุ่น แต่มัน ค่อนข้างที่จะ ไปยาก ก็เลยถอนกำลังครับ ขอแค่ไม้เก้าไม้นี่พ่อครับ ไม้ที่เคยมี ก็บอกเพิ่นว่าห้องหาประกัด นั่นพ่อใหญ่หน้าเพิ่นบ่ เออห้องบอกเพิ่นให้ลูก เออเพิ่นซื้อหยัง เซียนก็เจอหวาดอีกแล้ว ค่อยๆไปค่อยๆไปเห็นโตปะ เห็นโตปะ
ไม่เห็น
ดักไว้ดิดักทางนั้น เออดักไกลๆเลยมันบ่ออกไปดอกมันเป็นนุ่นอยู่นั่นเออเอาดักไว้เออเบิ่งโตมันหาเบิ่ง เอามือกวาดเบิ่งโต เห็นโตปะ
นี่เด
เออก็เอามือกวาดเอาเอานั่นดักไว้
้
ค่อยกวาดเอา เอาเบิ่งไอ้เจ้าอันนี้ให้เอาเอามือกวาดเอา อืมเอามือกวาดเอา นั่นแหละดักทางมันไปแล้วเอามือกวาดเอา เออกวาดเบิ่งมีใครบ่บ่มีเนาะ
เห็นบ่วะ
บ่มีใครบ่มีใครเอาเลย รอใจเย็นๆให้ปลาเขามากลางมือ เห็นป่ะ เออใส่ฟาซี่มัน เก็บ
อืม
เฮ้ย จับเอาเนี่ยจับเอาเนี่ยไอ้ทีจับเอาโทรศัพท์ ครับแต้มแรกของไม้สองครับนี่ครับ ปลากระดีสีสีสีนี่เนาะ แต่ก็สวยดิตัวใหญ่งาม เดี๋ยวไอ้หาถุงกัน เออ เส้นก็ กวาดสวยๆ เฮ้ยมันมีหูดิมันมีหูหรอวะ อยู่อยู่ อยู่บนนั้น ว่าสิติด
หนึ่งแต้ม
อุ้ยอุ้ยเหี้ยแมงมุมกัด โอ้ยเอียงวะ แมงมุมกัดเดี๋ยวเงิน
โอ้โห
ทั้งปลาไหลทั้งแมงมุมดอกเดียว แม่ง เขียวลำ
อืม เห็นไหมครับ
อืม เอาผ่านกล้องมือนี้บางคนงานดูหำ ได้หลายบ่
นี่ นี
สองอันนี้แรงสองตายตัวหนึ่งถึงแมงมุมกัด
่
แรงแรกแรงแรกสิได้หลายกว่าเนาะ
ครับ
แรงสองอีกตัวหนึ่งอยู่ในหัน เป็นไง ใน
นี่
ผ่านกรอบผิดหวังมือนี่ เลี่ยงกันลงไป กับบรรยากาศนี่ครับ เดี๋ยวเขาสิย่างหาพักน้ำปลาครับ เพื่อได้ติดไม้ติดมือไปใส่โหล กลับบ้าน เวลาก็ สี่โมงครึ่งแล้วสิได้อวยแล้วเฮาบันคำมืด
ครับ
ไปขอบคุณพี่น้อง
ครับ ครับ
ฝากติดตามเนาะเนาะ
ครับ
ผู้ใดสนใจประกาศติดต่อมาได้เนาะ
ครับ
นี่